เล่นมาอะไรนะคะ สร้างความคุ้นเคยนะคะ กับนิกกี้นะคะ นิกกี้จะได้ไม่เหงานะคะ ก็ นิกกี้ก็มีเพื่อนเยอะแล้วแอดมินก็ เพื่อนก็ดีใจทุกครั้งนะคะ ที่สาวปานมาแอดมินมาแม่ออฟมานะคะ แม่พี่เบ้นนะคะค่ะเพื่อนก็จะดีใจเป็นพิเศษนะคะ เมื่อเช้าก็แม่ออฟกับสาวปานก็มานะคะ ดีใจใหญ่เลยนะคะ เห็นแล้วก็ร้องไห้นะคะอ้อนนะคะขี้อ้อนนะเป็น เพื่อนขี้อ้อนแล้วนะโตเป็นหนุ่มแล้วก็อายุเยอะแล้วนะคะ แต่ก็ยังขี้อ้อนเหมือนเดิมปะเข้าไปดูเจ้านิกกี้ข้างในนะคะ เอา ไก่นะคะ มาให้กินเหมือนเดิมนะคะบดละเอียดแล้วนะคะ เอาแต่เนื้อนะคะ เมื่อเช้ากินข้าวไปเยอะแล้วนะคะ บดละเอียดแล้วเอาแต่เนื้อนะคะล้วนๆนะคะ มาให้เพื่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยต้มตับนะคะ เพราะว่าเห็นน้องแอนก็ต้มมาแล้วนะคะค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นิกกี้หลับอยู่ในห้องแอร์นะคะ สบายเลยนะคะ ทั้งพัดลมทั้งแอร์เพียบพร้อมเบ็ดเสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวรอให้เพื่อนตื่นค่อยไปดูเนาะ FC เดี๋ยวเลาะดูโหมะละกอก็สุกแล้ว อ้าวมาเลยไว้ซื้อไก่มาฝากปะ ปะ เออพาไปหน่อยพาไปหน่อยพาไปหน่อย โอ้ยตื่นแล้วเหรอ ตื่นแล้วเหรอ โอ้ย โอ้ยดีใจใหญ่เลย โอ้ย ดีใจใหญ่เลยเนาะ เดี๋ยวค่อยให้กินเดี๋ยวค่อยให้กินค่ะ มานี่กินไก่ มา นู่น ไก่ กินไหม โอ้โหมีแต่คนให้กินนะ กินไหม กินไหมนี่ กินไหม ไก่ทั้งนั้นเลย มีแต่เนื้อโอ้โหขอบคุณครับครับนิกกี้ขอบคุณแล้ว FC นิกกี้ขอบคุณครับแล้วขอบคุณใหม่สิ ขอบคุณใหม่สิ เพิ่งจะกินไปแอนบอกว่าเพิ่งจะกินแล้วก็ไปนอน มีการขอบคุณครับด้วยนะคะ มีการขอบคุณครับด้วยนะ กินไหม จะมาอ้อนอะไรอีก โป๊ให้ FC ได้เห็น โป๊ให้ FC ได้เห็นแม่ละมาเหนือแล้ว มันกินอยู่เหรอโหนิกกี้ขอบคุณครับด้วย ขอบคุณครับด้วย กินเลยลูก ขอบคุณครับ กินเลยค่ะ กินเลยบดละเอียดแล้ว ไม่มีกระดูก อกไก่ไม่มีกระดูกทอด ไม่ใส่เครื่องปรุงใดๆนะ ไม่ใส่เครื่องปรุง กินเลยเพราะว่าไม่ให้กินหมดหรอกเพราะว่าพี่แอนบอกว่า เพิ่งจะให้กิน กินตลอด โอ้โหแดดร้อนมากเลย แกไปอยู่ห้องแอร์แล้วนิกกี้ นิกกี้ไปอยู่ห้องแอร์ นิกกี้โอ้ยกินเกลี้ยงเลย กินเกลี้ยงเลย เมื่อไหร่จะอาบน้ำให้แม่ดู น้ำนั่นเยอะเกินนั่นเนี่ย เดี๋ยวแม่ไปตักน้ำออกให้ เอาอีกไหม อ่ะ เดี๋ยวให้กินอีก อ่ะกินอีกหน่อยนึงไหม กินอีกไหมคะ เอาอีกหน่อยนึงไหม พอแล้วกินเยอะแล้ว พอแล้วกินเยอะแล้ว ไปหาเล่นไปหาดื้อ กินได้สบายเลย วันใหม่ก็ยังกินนะ อกไก่ อกไก่ทอด แล้วก็จะต้ม พี่แอนต้มแล้ว พอ กินแค่นี้แหละ <laughs> ขอกินอีก FC นิกกี้ขอกินอีก มันบังตาแล้ว เห็นแอนเขาแย่ เฮ้ย โยนป๋อมลงในอ่างคงจะไปดูอยู่ จะอาบหรือไม่อาบ หรือจะมาอาบอ่างเล็ก อ่างเล็กหรือเปล่า จะอาบอ่างเล็กหรือเปล่า น้ำใส จะไปทางไหนดี ไปนอน ไปนอน เป๋ก็ไม่มา มาอาบน้ำ เดี๋ยวอาบน้ำให้ ถูสบู่ถูแชมพูนี่ ไป สระกว้างเกินว่ะ <laughs> หล่อเลยคุณชาย หล่อเลยอ่ะขอแอคท่าหน่อย ขอแอคท่าหน่อย ขอรูปสวยๆหน่อย ขอรูปสวยๆหน่อย แช่ในอ่างนี่ เดี๋ยวเอาน้ำออกอีกให้หน่อยนะ เดี๋ยวแม่เอาน้ำออกอีก คงจะคิดถึงพ่อพลแม่แตนอยากเห็นวินาทีที่เจอพ่อพลแม่แตนเนาะ เนาะ จุ่มลงไปอีก อย่าแกล้งจริง ถ้าโยนอะไรจุ๋มนี่หัว มุดลงไปเลยนะ เย็นไหม เย็นไหมคะ <laughs> สบายเลยเนาะแช่น้ำ <laughs> โอ้โห หล่อเลย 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 งานนี้ มองหาแมลงนะคะ มองหากระปอม มองหานกหาหนูของเขาตามภาษาเขา ถ้าเจอนกก็วิ่งไปนะ นกอยู่จับต้นไม้ก็วิ่งดู นิกกี้ฟันหลอหรือเปล่า เห็นแมลงวันก็ตาปัก ตลกจริงๆนะนิกกี้นะ น้องๆแอดมินก็ทำงาน แม่แอนออกมาก็ดีใจ ใครออกมาก็ดีใจ หนูนอนห้องแอร์ห้องพัดลมว่ะ โอ้ ออกมาข้างนอกก็ร้อนไปอยู่ห้องแอร์ปะ ปะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบก่อน หลบก่อนเดี๋ยวเขาจะสร้างวีรกรรมใส่ เอาแล้ว เดี๋ยวจะไปหา อะไรอีกแล้ว เห็นผีเสื้อก็ ไป วิ่งได้สบายเลยโน่น เจอนกก็ไม่ได้ ตามภาษาเขานะคะ โอเคค่ะ ก็ถ่ายคลิปน่ารักน่ารักนะคะ ของนิกกี้นะคะ ให้เห็นนะคะ ไปฉี่แล้ว โอเค ไม่ฉี่ใช้น้ำด้วย ดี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 นะคะ ไป